ห้า สาเหตุที่ทำให้การดูแลฝ้าไม่เห็นผล หลายคนนะคะที่ดูแลฝ้ามานานต้องฟังเลยว่าสาเหตุเหล่านี้เป็นสาเหตุที่คุณทำอยู่หรือเปล่าจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดูแลฝ้าให้ถูกวิธีกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับสาเหตุแรกค่ะ มาจากเรื่องการใช้ครีมที่คุณใช้ประจำ ถ้าเราเน้นครีมที่ขาวไวใสเร็วเน้นเรื่องของความขาวใสอย่างรวดเร็วลดฝ้าเร็วๆ อาจจะไปเจอครีมที่มีสารหรือครีมที่ไม่มีมาตรฐานนะคะ สิ่งที่เจอคืออะไร บางคนบอกว่าก็ไม่รู้นี่ว่ามันมีสารดูยังไง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือใช้แล้วขาวไวผิดปกติ ใช้แล้วเกิดเอฟเฟกต์กับผิว เช่นออกแดดแล้วแสบผิวแสบแดง ใช้แล้วมีอาการแพ้ สิวเห่อ แสบแดง คัน ระคายเคืองที่มันผิดปกติขึ้นมา หรือใช้แล้วอย่างที่บอกว่าขาวไวใสเร็ว มันเร็วเกินที่จะคาดหวังได้กับครีม เช่นอะไรบ้าง สิวยุบปุ๊บปั๊บหน้าใสหน้าเงาแบบนี้ค่ะ ก็ต้องพึงระวังนะคะว่ามันจะผสมสารลงไปหรือเปล่าแต่ลักษณะครีมเราก็สามารถจะสังเกตได้ อย่างเช่นเปิดครีมมาปุ๊บ สีฉูดฉาด เช่น สีเหลือง สีส้ม สีเขียว สีอะไรแป๊ดๆเนี่ยค่ะ เพราะการผสมสีลงไปก็เพื่อจะกลบพวกสารเคมีที่เขาใส่ลงมากับครีมเหล่านี้ หรือกลิ่นที่มันฉุนผิดปกติเลย อันนี้ก็พึงระวังนะคะ ต้องเป็นข้อควรระวังที่เราจะต้องระวังในการใช้ครีม อ่า และสิ่งหนึ่งก็คือครีมที่ไม่มีฉลากใดๆทั้งสิ้น คือตักแบ่งขาย ตักแบ่งกระปุก บอกว่าอันนี้ดีนะ พอดีเราแบ่งออกมาขายให้ แบ่งตลับออกมาขายราคาถูก อันนี้ก็ต้องระวังเช่นกัน เพราะมันไม่มีที่มาที่ไป ไม่มีชื่อเลย ไม่รู้มาจากไหน ส่วนผสมคืออะไรเราก็ไม่รู้ พอทาไปแล้วเกิดปัญหาจะถามใครได้ก็ไม่รู้เช่นกันใช่ไหมคะ และสิ่งหนึ่งก็คือพอตักแบ่งหลายครั้งเลยที่จะเจอก็คือนอกเหนือจากครีมที่มีสารนะ ก็คือเรื่องของการปนเปื้อน เพราะการแบ่งบางทีเป็นครีมกิโล พอแบ่งออกมาปนเปื้อนหรือเปล่าทาไปแล้วจึงเกิดอาการที่แบบแพ้ด้วยคันด้วยก็ต้องระวังค่ะ สองนะคะ สาเหตุที่สองก็คือเกิดจากการที่เราโฟกัสอยากจะขาวใสขัดหน้าอยู่บ่อยๆ แต่ก่อนเกดเคยนะ เคยหลงประเด็นตรงนี้ว่าการขัดหน้าผลัดเซลล์ผิวบ่อยๆ หน้าเราจะได้ขาวใส ฝ้าเราจะได้จางเร็ว แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ การขัดการผลัดเซลล์ผิวเร่งมันทุกวันทุกวัน ทำให้ผิวของเราบางลง เวลาเจอแสงแดดทำให้หน้ามันก็คล้ำไว ฝ้าก็ขึ้นไว และยิ่งใครไปใช้โฟมล้างหน้าแบบมีสครับ สครับอยู่บ่อยๆทุกวันทุกวันอันเนี้ยก็ไม่แนะนำนะคะสำหรับคนที่มีผิวหน้าที่บางอยู่แล้ว สาม ค่ะ เกิดจากการที่ใช้ครีมกันแดดที่ไม่มีประสิทธิภาพอ่ะข้อนี้เกดเองก็ขอแชร์เช่นกันว่าเคยเหมือนกันตอนสาวๆ เห็นเลย เอส พี เอฟ ร้อย ร้อยบวก โอ้โห มันเต็ม steam จริงๆนะ เต็มคาราเบลต้องใช้ซะหน่อย นึกว่า ห้าสิบ เอาไม่อยู่แล้วต้องไปถึงร้อยเลยเนาะ พอใช้ไปแล้วไม่เห็นมันจะกันแดดได้หรือว่ากันแดดได้อยู่เลย มันเป็นแค่ฉลากที่แปะบอกอันนั้นเกินจริงสรรพคุณเกินจริง ก็ต้องระวังเช่นกัน ประสิทธิภาพเนี่ยสำคัญนะคะในการกันแดด สี่ ค่ะ ปริมาณที่ทากันแดดก็สำคัญเช่นกัน ทาผิดปริมาณก็เท่ากับไม่ได้ทา เช่น เอส พี เอฟ ห้าสิบ สิ่งที่เราควรทาคือ สอง ข้อนิ้ว แต่พอเราทาเหลือจิ๋วจ้อย หนึ่ง ข้อนิ้วหรือนิดเดียว การกันแดดไม่มีประสิทธิภาพแน่นอน มันครอบคลุมพื้นที่ไม่ได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ได้เต็มที่ และสุดท้ายการทาครีมกันแดดถือเป็นไอเทมสำคัญนะ แต่ต้องทาซ้ำระหว่างวันด้วย หลายคนก็คือสาเหตุทาบ้างไม่ทาบ้าง ทารอบเดียวไม่เคยทากลางวันเลย หรือไม่เคยทาซ้ำนั่นแหละค่ะ ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วฝ้าของคุณก็จะดูแลได้ดีขึ้นนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ เกดแนะนำชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น สาม ขั้นตอน เห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก หยุดใช้หน้าไม่ดำ ตัวแรกเลยบำรุงนะคะที่จำเป็นมากๆสำหรับคนเป็นฝ้า ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมน้ำให้ผิวลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ลดอาการระคายเคือง ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด บีบีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก และสบู่สมุนไพรชุดนี้เซตนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ สนใจทักเลยนะคะ